ต่อไปนี้จะไม่มีแล้วการจับไม้กวาดไม้ถูพื้นของแม่บ้านยุคใหม่แบบเราๆมันมีหุ่นยนต์ที่ดูดฝุ่นถูพื้นได้
เรา
ที่เขาได้รับรางวัล Editor Choice จากงานบ้านและสวนแฟร์เธอเคยเจอแต่ 3 in 1 ใช่ไหมนี่
ไหม
10 in 1 กวาดดูดขัด
กวาด
ถูซัก อบ เก็บฝุ่น เติมน้ำ ยกม็อบ ถูซ้ำโหยเอาเกินหายใจไม่ทันเขายังเก็บได้ทั้งฝุ่นละเอียด
น้อง
เส้นผมขนสัตว์เลี้ยงความที่เขามีเซ็นเซอร์สแกนพื้นที่แบบ
ด้วย
3 มิติ ที่ built-in อยู่ในตัวเครื่อง เลยทำให้หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำมาก หลายคนกลัวนะว่ามันจะเข้าได้ไม่ถึงทุกซอกทุกมุม แต่ด้วยความที่น้องเขาบางเฉียบและโดนเคลมมาว่าไม่มีพลาดแม้ในซอกมุมแคบเพียง 29.8 เซนติเมตรเข้าได้แม้ใต้เฟอร์นิเจอร์ที่มีความสูงเพียง 7.8 เซน
บางทีคนยังเข้าไม่ถึงเลยนะ
แต่เขาก็ออกแบบมาให้ประสิทธิภาพเนี่ยใกล้เคียงกับคนทำมากที่สุด โดยการ Double Layer Cleaning
ถูซ้ำย้ำสองรอบเหมือนคนทำปะ
แอบเหมือนจะดีกว่าด้วย เพราะว่าเขามีแรงหมุนช่วยให้มันขจัดคราบฝังแน่นแบบมีประสิทธิภาพ
ช่วย
เวลาเจอพรมแบบนี้เขาจะยกผ้าถูแล้วก็ปรับแรงดูดอัตโนมัติปัญหาที่เจอบ่อยๆอ่ะก็คือฝุ่นเต็มใช่ไหมแต่จะไม่เกิดเรื่องนี้กับน้องเขา
นะ ปัญหา แต่
เพราะว่าเขาอ่ะมีระบบดูดออกจากหุ่นยนต์เข้าไปในแท้งเก็บฝุ่นที่เป็นขนาดใหญ่
ถูก จุฝุ่นได้
60 วันทำความสะอาดผ้าม็อบด้วยตัวเองคือซักแล้วก็อบแห้งอัตโนมัติด้วยตัวเอง
แถม ก็ พอเอาน้ำเสียไปเททิ้งคือตกใจมากไม่คิดว่ามันจะสกปรกขนาดนี้อะ
ทั้งหมดที่พูดมาคือควบคุมการทำงานที่ต้องการเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเวอร์ไหมล่ะเป็นไง ราคาที่จับต้องได้แต่ฟังก์ชันระดับท็อปรับประกันนาน 2 ปี